อัปเดตกันอีกครั้งครับผมสำหรับ รถอีแตน สวัสดีท่านผู้ชมครับผมต้อนรับกันเข้าสู่ช่อง เสี่ยนุ้ยรถเกษตรบุรีรัมย์ วันนี้ก็ เอาผลงานมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็ทางอู่ของเรา ได้ สร้างเจ้าอีแตน หลากหลายหลายขนาดหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ก็มีหลายราคา ตอนนี้ก็มีอยู่3คันด้วยกันนะครับ3คันด้วยกัน ก็มีรุ่นมินินะครับผมรุ่นมินิ แล้วก็รุ่นใหญ่นะครับ รุ่นมินินี่จะเป็นคัสซีของ Mazda Family นะครับจะเป็นคัสซีตัวเล็กนะครับ ก็รับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลนะครับ หรือว่า1 ตัน 5นะ ติดตั้งกับเครื่องยนต์คูโบต้ายันมาได้นะครับ ราคาโครงเปล่ารุ่นมินิตัวนี้อยู่ที่ 58,000 บาทนะครับ ไม่รวมเครื่องยนต์นะครับผมก็ระบบไฟเราเดินให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ขนาดความกว้างของเขาก็ กว้างอยู่2 เมตร 40ยาวก็อยู่ที่3 เมตร 65นะครับ ฝาท้ายฝาข้างนี่เป็น ฝาโปร่งสามารถเปิดปิดได้ทั้ง3ทางเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้ก็เราทำการ วางระบบแท่นเครื่องเพื่อที่จะ เอาเครื่องยนต์ คูโบต้ายันมานะหรือเครื่องยนต์ต่างๆเอามาใส่ได้นะครับผมก็มีการ เดินระบบไดสตาร์ทแล้วก็ไดชาร์จมาให้นะครับตัวนี้ นะ นี่ ภายในก็ กว้างขวางนะครับผมสามารถนั่งได้ถึง3คนด้วยกันเลยนะ แล้วก็มีชุดวางเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ตัวนี้ ระบบไฟขอบก็เป็นยางขอบ13เดิมๆมากับ คัสซีเลยนะเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีแตรมีระบบไฟให้นะครับผมหลังคาก็เป็นเหล็กอย่างดี นี่ครับ การเชื่อมอะไรก็เป็นระบบ CO2 นะครับ การเก็บรายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะเนียบพอสมควรเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ 58,000ครับผมโครงเปล่า 58,000ก็ มาดูได้ครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่คัสซีของไมตี้นะครับผมนะ รุ่นใหญ่ก็จะใหญ่ขึ้นกว่า ตัวรุ่นเล็กนะครับผมราคาก็ใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 85,000นะครับผม 85,000นะระบบของเขาก็เป็นยางขอบ14นะครับ ฝาท้ายฝาข้างก็เปิดได้ครับผมตัวนี้จะเป็นฝาทึบนะครับฝาทึบ ก็สามารถบรรทุกปุ๋ยบรรทุกข้าวได้ครับผม น้ำหนักก็อยู่ประมาณ2 ตัน 5นะครับผม2 ตัน 5ตัวใหญ่หลังคาก็เดียวกันกับตัวเล็กเลยนะครับผม แต่ก็เพิ่มขนาดขึ้นมาการเชื่อมอะไรก็ <coughs> เนียบนะครับผมเนียบนะครับ นี่ ตอนนี้มีอยู่2คันรุ่นเล็ก นะครับ2คันรุ่นเล็กแล้วก็1คันรุ่นใหญ่นะครับผมที่ พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับผมที่โทรมาสั่งจองนะครับ เอาใครสนใจก็มาดูได้ครับผมนะมาพูดคุยมาสอบถามราคากันได้นะครับ ทางอู่ก็สร้างกันเรื่อยๆนะครับผมส่วนโครงสร้างครับผมนี่ครับ โครงสร้างของการขึ้นอีแตนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องความแข็งแรงทนทานนะครับผม คัสซีก็ต้องเป็นคัสซีสวยๆนะครับ นี่ แล้วก็เก็บสี นะเก็บสีเพื่อที่จะไม่สนิมจับนะครับผม นะ หลังจากที่เราเก็บสีเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะเริ่มขึ้นเป็นชุด พื้นนะครับพื้นเป็นโครงสร้างแล้วก็ขึ้นชุด นะ ชุดแท่นวางแท่นเครื่องนะครับผมเนี่ย ใช้ลูกปืน2ตัวเลยทีเดียวนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับ ยึดกับชุด วินนะครับผมชุดเกียร์นะครับ แล้วก็มีไดสตาร์ทไดชาร์จมานะครับผม ต่อมาก็จะขึ้นเป็นโครงสร้างนะครับโครงสร้างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมินินะครับผมรุ่นมินิ เป็นอีแตนรุ่น มินิฝั่งนี้ตัวนี้ก็โครงสร้างก็ ประมาณนี้นะครับผม นะ เอาฝากท่านผู้ชมกันไว้ด้วยครับผมใครที่สนใจอีแตน ใช้ในการเกษตรนะครับ สามารถมา พูดคุยราคากันได้ครับผมนะก็ สินค้ายังมีอยู่เรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ โทรมา 0808432910 นะครับผมอีแตนเพื่อการเกษตรนะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ